นี่แหละคือ สถานที่ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ใช่
อลังการ งานสร้าง ระดับ ประดิษฐ์ สังขารหลวงพ่อ
สรีระท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่แล้วโอเค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นผู้ที่มีคุณูปการมาก กับพระพุทธศาสนา หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่แหละ เป็นผู้ที่บอกว่า ในอนาคตอันใกล้หรืออันไกล มนุษย์ จะได้อภิญญา ลุงหงอกก็นำมาแปลความว่าคำว่าอภิญญา ที่หลวงพ่อกล่าวถึงก็คือ ก็คือ อภิญญาสาม หนึ่งในนั้นคือต้องได้ตาทิพย์ สอง ต้องรู้เข้าใจและก็ถึง การเกิด ของสรรพสิ่งสรรพสัตว์ โดยเฉพาะยิ่งการเกิดของตัวเอง ซึ่งตรงกับคำว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ แปลว่าได้รับการได้รับได้รับญาณอย่างรู้ ไปหาอดีตชาติ แล้วก็ยัง
ครับบรรยากาศเนาะสำหรับที่อยู่ที่ที่การการโต๊ะต่างๆ
ประกอบไปด้วยหยุดและซึ่ง
ก็
อาสวะกิเลส
ก็จะมีเวลาสักประมาณ ห้าถึงหกนาทีด้วยกันครับ
นั่นคืออภิญญาสาม
แล้วก็ อ่า
หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้พยากรณ์ไว้ว่า
แล้วก็แม่นะครับ แก่ไปนะ
อนาคตอันใกล้ ก็แปลว่าเมื่อ เวลาท่านละสังขาร คงไว้แต่สรีระ ที่อยู่โลงแก้ว
ครับก็น่าจะมีเวลาในช่วงสงกรานต์สักห้านาทีด้วยกันนะสำหรับที่ชม
ให้ผู้คนมากราบไหว้บูชา ถึงคุณูปกรณ์ของ
ท่องเยี่ยมชมสถานที่กันนะครับการพิเศษของหลวงพ่อก็ใกล้เวลาน่าจะปิดทำการแล้วเนาะทางวัดโพ
หลวงพ่อ ให้สืบสาน ในการปฏิบัติบูชาศีลสมาธิภาวนาปัญญา
ในการสักห้านาที ถ้า
ให้เกิดมรรคผล
ยังไม่เกิด
นิพพานให้ได้
จะปิด
ในภพชาตินี้
ตรงเวลา
จะได้สิ้นวัฏฏะอันเป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่งรวมและหลงจมสารเรียพระภูมินั่นเอง
ก็ได้เริ่มที่จะไป ขอ ปิดแล้ว ก็
อย่าง
ยังอธิษฐานได้อยู่เนาะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ก็อธิษฐานช่วงสงกรานต์ยังมีเวลาอธิษฐานนะครับ
ก็ยังได้พยากรณ์ไว้ว่า
ก็ ท่านก็
ในรัชกาลที่สิบ
ขอเข้ามาถวาย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
อธิษฐานสักได้สักห้านาที เดี๋ยวจะเลยเวลา
จะเป็นยุคของถิ่นกาขาว ก็แปลว่า จะเข้าสู่ยุคศิวิไล คำว่าศิวิไลตรงนี้ มันก็จะแปลความว่า สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งหมด ของมนุษยชาติที่อยู่ในโลกใบนี้ ได้ประกอบภารกิจ
ครับพอก็เข้ามาทั้งนั้นไม่รอนะ ในส่วนที่
ซึ่งจะเข้ามาตรงกับ
เข้ามา
ยุคของพระศรีอ
เราจะได้ไปสองชั่วโมง
ริยเมตไตรนี่เอง
งั้นได้คนเดียว เพื่อนเราเกี่ยวคิวกันได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นใครก็ได้
ลองลองไปลอง
อภิญญาสาม ก็คือหนึ่งนั้นต้องมีตาทิพย์
สาธุอายุวันโนสุขภาพขอมีความสุขในธรรมเนาะ
สี่กับห้า
สุขภาพแข็งแรงด้วยการในการงานที่การงานของเราเนาะ
ก็ต้องได้หูทิพย์
โชคดีด้วยเนาะมีสุขภาพที่มาธรรมดาเนาะตลอดเวลาความ
ในคำสอนของพุทธศาสนาและของปัญญา มีทั้งตาทิพย์หูทิพย์
ปลอดภัยกันสาธุ นี่นะเขาพูดเลย
ใครได้สองสิ่งนี้
นี่ไง
ก็จะไปรู้ความนึกความคิดของสัตว์โลก มนุษย์และเทวดาทั้งปวง
ก็น่าจะมีเวลาสักสามนาทีด้วยกันเนาะสำหรับพระมหาแก้วปิดของเราไป
ยังไม่พอ ยังได้ของแถมมาด้วย ที่เรียกว่า
ไปแล้วเนาะที่จะต้องไปจัดการกันที่ประมาณ
อิทธิปาฏิหาริย์
เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ไปหาเวลาสวดที่เหลือกันเนาะ
รวมแล้ว ก็คือ
สำหรับญาติโยมที่อาจจะเพิ่งเข้ามานี่ชมสถานที่กัน
อภิญญาห้าบวกหนึ่งนั่นเอง
อาจจะไม่ทราบเวลา
ขออนุโมทนาสาธุ
ปิดของมหาแก้วของเราก็
เอาละ
ทุกวันเลยก็ปิด
สำหรับลุงออกมาณที่นี่นะวันนี้
ตรงต่อเวลาด้วยเวลา
จังหวัดอุทัยธานี
ก็สักสามนาทีด้วยกันเนาะ
เป็นจังหวัดที่น้ำท่วมน้ำหลากมาเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี่เอง
ก็จะปิดไปแล้วไปตอนที่เรา ต้องไป ประกอบสารกิจกันในการก็
วันนี้มันตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด
เป็นทางพิเศษกันด้วยเป็นวัดมหา
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ ก็เรียนเชิญสำหรับ
ลุงออกมาเพื่อที่จะ
ญาติโยมที่ต้องการจะถวาย
สลายเมฆหยุดฝนเพื่อป้องกันน้ำท่วมอีกต่อไป
ก็มีเวลาที่เหลือ ติดต่อกับทางที่ เราจะได้ขอพรกันด้วย
ที่ผ่านมาแล้วก็ต้องแล้วกันไป ต่อไปนี้แผ่นดินไทยไม่น่าจะมีฝนตกมาอีกแล้ว โอเค ดูโดยรอบ นี่แหละที่บอกว่า วิหารแก้ว ดูแล้วประดับประดาและสวยงามมาก
ก็ มีเวลาสักสองนาทีเนาะ
เป็นหนึ่งใน
ก็นมัสการ สักสองนาทีด้วยกันเนาะ ญาติโยมก็เวลา
แนวทางศาสนาสวยงามมาก
เวลาสวดกัน
ใครเข้ามาสถานที่แห่งนี้ก็จะรู้ว่า จิตใจปลอดโปร่ง โอ้ นั่น พระเดชพระคุณที่ท่านมี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุด
มาจากไหนกัน
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพเนาะโอ้แต่นี้ท่านเดินทางสะดวกแบบกรุงเทพเนาะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อน ยังไม่มีสะพาน ข้ามเรือกันข้ามโลกกันใช้เวลาเยอะเลย
ขออนุญาตเรียนถามว่า เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำหลาก
อ๋อถามว่าที่นี่ฝนตกไหมญาติโยมว่าไงโอ้เมื่อวานทั้งวันเลยตก <laughs> ตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกตลอดตก ก็ไม่ไม่มีอะไรเนาะไอ้ก็ ก็ช่วงไปแล้วดูของเขาแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาเนาะ ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ครับ
ก็เย็นสบายดีกว่าร้อน
เห็นน้ำท่วมน้ำหลากเข้าตลาด
<laughs> น้ำท่วมไกลจากนี้ไปเป็นเป็นร้อยกิโลจะโยมไม่ไม่ลำบาก
อ๋อ
มันใกล้เทือกเขาตรงนั้นเทือกเขาก็เยอะ แล้วก็ลงมาก็โดนซับหมดไม่มีอะไรไม่ถึงข้างล่างอีก ไม่ถึงนี่นะครับมันเป็นร้อยกิโล
ครับ ครับ
ไกลอยู่คนละอำเภอกัน
ก็ฮือฮากว้างใหญ่ตื่นเต้นไปหมดเลย
ก็ไม่มีอะไรจ้ามัน เขามาพบแป๊บอย่างนี้
ครับที่นี่ก็
เพราะเราจะกลัวน้ำจากเขื่อนทางเนี้ย ทาง ที่จะปล่อยมาจาก
ชัยนาท
ภูมิพลมั่ง ราคาเศรษฐกิจมั่งชัยนาทนี่ก็ช่วยระบายได้เยอะแต่นี่ก็ ระบายได้เล็กน้อยไม่ได้เยอะมาก ได้เต็มที่มากกว่านี้เยอะอีกหลายพันเลย
เมื่อปีห้าสี่เป็นไงครับพระเดชพระคุณครับ
โอ้ห้าสี่ก็ทั่วถึงเนาะทุกจังหวัดกันตรงนี้เนี่ย อันนี้ เกือบเป็นหัวเราเนี่ย
โอ
อ๋อ
้
ก็เดี๋ยวมีเวลาสักหนึ่งนาทีเนาะญาติโยมแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขอปิดทำการกัน
ครับผมโอเค
สักหนึ่งนาที
ก็พระเดชพระคุณโอ้โหสวยงามมาก
ก็ญาติโยมที่ ก็เยี่ยมชมสถานที่ก็ขออนุญาตเลยเดี๋ยว
สวยงามมาก ครับ
เจ้าที่เราเริ่มปิดไฟกันจะขออนุญาตเนาะเดี๋ยว
ครับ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 
ก็ทุกวันเราก็จะขออนุญาตปิดทำการเวลาหกนาฬิกาเพื่อให้เจ้าที่เราไปประกอบภารกิจกัน
ครับ มาเป็นนาทีสุดท้ายเลย
ก็ขอให้โยมเดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะ
ครับครับครับ
เป็นการที่ ก็ ขอให้มีความสุขช่วยเจ้าที่เรา มีความจำเป็นต้องติดตาม
นาทีสุดท้าย ที่ได้มาเยี่ยมชม
ไปโชคดีกันด้วยสาธุ
เอาละภารกิจของลุงหงอก สลายเมฆหยุดฝนเพื่อป้องกันน้ำท่วม ก็น่าจะสิ้นสุดกันตรงนี้ณที่นี่คือจังหวัดอุทัยธานี ข่าวสารที่ผ่านมา ดูเด็ดเผ็ดมันมากหลายคนผู้คนที่อยู่ห่างไกล ก็ เรียกว่า จิตใจไม่เด็ดไม่ดี แต่เวลามาถึงพื้นที่จริงๆแล้วเราก็ไม่มีอะไรมากครับ เจ้าของพื้นที่บอกว่าไม่มีอะไรมากไม่ต้องตกอกตกใจจนเกินเหตุและเกินปัจจัย ลุงหงอกเป็นคนสุดท้ายจริงๆวันนี้ครับ เนี่ยรองเท้าคู่สุดท้ายเลยนะ <laughs>
ประมาณ ตกทั้งวัน เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกก็
ครับ ครับครับ
เขา จะหมดฤดูเขาแล้วเขาก็ต้องอย่างนี้แหละ
ครับครับครับโอเคก็คิดว่าสลายเมฆหยุดฝนปีนี้น่าจะไม่มีฝนอีกแล้วครับ
เขาไม่มีอะไรจะ โอ้โหมีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อยมีนิด
อ่า ครับก็เชื่อว่าปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วต่อไปเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับพระเดชพระคุณครับ
ปราสาทน้องคำยังไม่ปิดนะปราสาทน้องคำยังเปิดอยู่ไปจากนี้สักกิโลได้
เหรอ
อ่าถึงห้าโมง
ครับ
แล้วก็จุดที่เราเลี้ยงปลาก็ห้าโมงเหมือนกันไปไปได้ต่ออีกสองที่นะโยม
ครับ ครับผม
ไปจะไม่ปิด
โอเค เอาแล้วมาถึงตรงนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วล่ะครับ อืม นี่แหละ โอเค จบกันแค่นี้ครับ